อ้อมช้อยจอบ จอบมาหลายมื้อแล้วว่า มื้อใดหญ้าสิหักฝักใหญ่ๆนี่ซั่นเด้ นี่อู้ย โอ้ผักชีตัวนี้เราปลูกผักชีอยู่ ฝักนี่แม่พี่น้อง ลอยซะบ่แกไปเบิ่งกันนะ แล้วเราไปเอาตั้งแต่อัน อันขี้ไล่ๆ <laughs> ไปต้มสู่กินไหม มื้อนี้มันบ่ทันแก่ติเราคือบ่เอาไปสู่กินนะ ลอยเบิ่งกันนะพี่น้อง เอาก็เต็มแล้วเด้ล่ะแก่แล้วเด้ล่ะ มันจั่งใด เสี่ยงไว้อีกกัน แล้วบิดไปให้พู้นแหล้วจั่งสิ <laughs> จั่งสิได้กินเนาะ ส่วนทางนี้ที่เราปลูกมีแต่ฝักใหญ่ๆเด้ ดิน เห็นบ่อันนี้ก็งามมองที่อัน ที่เราปลูกหม้องหั้นน่ะที่อ้อมว่ามันเป็นต้นเหลืองๆน่ะดินเหลืองๆมีแต่ฝักน้อยๆมีแต่เขียววองๆ <laughs> มีแต่เม็ดแบบบ่เต็ม แต่ว่าหม้องนี้ ต้นงามจ้ะฝักก็มีแต่อันใหญ่ๆพู้นน่ะ อ้อมหัวแต่สังเกตได้ว่าข้างล่างเราปลูกผักชีผักชีลาว หม้องหั้น บ่แม่นผักอันตั้งโอผักขึ้นฉ่ายบ่ คือเป็นต้นเป็นกอแบบนั้น ก้มเบิ่งกันนะ เอาบ่แม่นมีแต่ต้นหญ้า ต้นอิหยังบุ เบิ่งบ่ทันได้ออกจ้ะ เอาผักชีไปอีกกัน เก็บเอาไปว่างหันเที่ยวว่างหันสองต้นเก็บไว้ตั้ง เก็บได้ตั้งบักโดนบ่เปื่อย แบบปลูกธรรมชาติบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่บ่ได้เร่งปุ๋ยเร่งน้ำอิหยังอะเนาะ แต่มันก็อาจสิบ่งาม ผักอันนี้ก็อัน บ่ขยายบ่แพร่ออกไปดอกแต่ก็อั่น ก็ดีคือกันบ่แก่ บ่แก่บ่แข็ง แต่ว่าบ่แพร่บ่ เอาไว้ถ้าไปใส่ห่าเที่ยอั่น เฮ็ดต้มปลาหรือว่าลาบหมูจั่งซี้แหม อ้อมช้อยมักใส่บ่หยังดอกอ้อมช้อยมัก มันหอมดี ก็กิน กินแจ่วฮ้อนกินเนื้อย่างจั่งซี้ อ้อมก็ถามหาผักนี่ล่ะ ผักชีใบเลื่อย อ้อมช้อยเอิ้นผักหอมเปรย์แหล้ว <laughs> หอมจ้ะบางคนนั่น เพิ่นบ่มักเพิ่นว่าฉิวบางคนเพิ่นก็ ผิดกะละบูนแม่นบ่ เอิ้นถูกบ่หน้าออมช่อยละเราบ่กินเราว่าเราผิด แต่ว่าออมช่อยมัก หอมชื่นใจ นี่ก็มื้อนี้ก็มาเก็บผัก สองอย่าง ผักชีนี่การ พ่อลาวกินกับ ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นดีๆนี่แหละ อ่อนๆ จงไว้อีกจักหน่อย หมดแล้วข้าวโพด สุดนี่ บ่ค่อยงามฝักบ่ค่อยงามปานใด จักหน่อยหนาวเต็มที่กะ ผักก็สิเต็ม แถวนี้ล่ะหญ้าเราปลูก เสียหญ้าปลูก ผัก อันนี้อันอันนี้มาส่องเบิ่งอั่นหอยซื่อๆดอก มื้อนี้เพิ่นบ่ ปูแล้วบ่เปิดน้ำตัวนั้น ช่วงแรกๆเพิ่นเปิดทุกมื้ออั่น เพิ่นว่าเพิ่นทดสอบซื่อๆดอก ทดสอบเครื่องทดสอบน้ำซื่อๆดอกว่ามันไหลดีบ่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยเปิดทุกมื้อ บัดนี้รู้จักแล้วเห็นแล้วเพิ่นก็เลย ปิดไว้ บวบบ่แม่นต้นบวบบ่พี่น้องนะ เห็นชัดเจนก็รอบวังหันแล้ว ปีนี้เราบ่ทันปลูกบวบอยู่เด้นี่ แต่น่ะเอาว่าน่าสิเป็นต้นบวบล่ะฟังทางนั้นเป็นต้นบักทั่ว นี่เขาไหม เขาเจ้าของของเพิ่นแม่ไห้นั่นแม่เหลืองบักคักเลย พ่อเกี่ยวแล้วแต่แต่ว่าบ่มีทางลง ถ้าบ่ ถ้าบ่รออ้อมก็ ก็ต้องเกี่ยวหน้าของเจ้าของอันนี้ให้ข้าวเหนียวเนาะแต่สั่นก็รอพูนที่ติดถนนเพิ่นเกี่ยว เพิ่นยังสิสามารถข้ามมาหน้าเจ้าของได้ <laughs> ข้าวเฮามันกำลังสิเริ่มเหลืองหนึ่งที่สิได้เกี่ยวอีกตั้งว่าบักโดน เออสร้างเพิ่นอย่าไปแก้ปัญหาให้เพิ่น <laughs> ให้เพิ่นแก้ปัญหาเอาเอง มื้อนี้เฮาก็ได้ผักสองชนิด ผักชี เพิ่นเอิ้นผักชีหยังนี่ผักชีฝรั่งบ่ผักชีจีนแล้วอ้อมเอิ้นผักชีจีนเนาะ กับผักหอมเปรย์ <laughs> ขอบคุณที่รับชมด้วยจ้า สวัสดีจ้า